ตรงปกไม่จกตานะ ในปกเป็นยังไงของจริงเป็นอย่างนั้นเลย นี่ครับผมเราอยู่กันที่ร้านข้าวหน้าสาขาปตท Golden avenue นะครับผมอยู่ตรงเส้นคอสองเลยใครมาไม่ถูกคือปักพิกัดมาได้เลย เมนูข้าวหน้าเขานี่น่ากินสุดๆนะพอเขามาแบบหน้าล้นๆแบบนี้เลยเขามีเมนูใหม่ออกมานะ เราก็ต้องมาโดนนะฮะ ผัดกันจานต่อจานผัดกันใหม่ๆสดๆเลยนะฮะเนี่ยเมนูที่เราสั่งมาก็จะเป็นข้าวหน้าลิ้นวัวนะครับผัดพริกกระเทียม ข้าวจะมีความหอมนุ่มนะครับเขาใช้เป็นข้าวหอมมะลิแล้วก็ตัวลิ้นวัวนี้แบบนุ่มละมุนลิ้นเลย ใครอยากทานนะ ลองเมนูนี้ได้เลยเมนูใหม่เขาออกใหม่นะ ข้าวหน้ากุ้งผัดจันกวานนะครับหอมสมุนไพรเลยกุ้งตัวโตๆแบบมาเต็มๆนะฮะโปะมาแบบล้นชามแบบมองไม่เห็นข้าวเลยดูความกุ้งความอะไร เครื่องทงเครื่องเทศหอมกระวานมาก กุ้งเด้งมากสดมาก เครื่องเทศเครื่องอะไรแบบจัดเต็มมาก แล้วอันนี้ก็เป็นเมนูข้าวหน้าเสือร้องไห้ผัดซอสญี่ปุ่นอันนี้เป็นเมนูขายดีเลย หอมมากไปครับผมผัดกับซอสญี่ปุ่นนี่เข้ากันดีสุดๆครับ ข้าวหน้าลาบครับเขาเรียกว่าสายมู เมนูนี้บอกเลยว่าโคตรพรีเมียมนะฮะทานกับข้าวสวยร้อนๆนะฮะแล้วก็เครื่องแบบแน่นๆเต็มๆแบบนี้ทุกจานเลยนะครับผมแทบมองไม่เห็นข้าวนะ ใน Rayong เขาจะมีสองสาขานะที่บ้านฉางจะอยู่ตรงเส้นบุรพาพัฒน์แล้วก็อีกสาขาหนึ่งที่เรามากินก็คืออยู่ตรงปตท Golden avenue เส้นคอสองถ้าใครไปไม่ถูกก็ปักพิกัดได้เลย